ขอต้อนรับสู่กิลด์ HAMMER ในเซิร์ฟ DI และฝากเป็นกำลังใจให้กับน้าทอมและสมาชิกในกิลด์ทุกท่าน
สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เรามาเล่นกิจกรรมนะครับ Secret of Sands ว่า มันจะมีความยากง่ายขนาดไหนนะครับ ผมจะใช้เป็น HASHASHIN นะครับ แล้วก็ unit spawn ก็จะใช้เป็นอีหนูเงานะครับ Central Army นะครับ อันนี้เอาอะไรดี ขอ refresh ดีกว่า น่าจะเป็น Vanguard ครับ Men at Arms นะครับ โอเค ในส่วนของชุด Blessing นะครับคำอวยพร จะใช้ในส่วนของ Central Army จะดีไหม Central Army โอเค อีกตัวหนึ่ง Vanguard Damage กับ Central Army ขอเป็น Central Army ครับ Central Army ก็เป็นของอีหนูเงานะครับ แล้วก็ใช้ HASHASHIN ในการหลอยหลังนะครับ หลอยหลัง behind enemy line หลังแดนข้าศึก ไว้จัดการกับพวก ปืนธนู อาโน ปืนไฟนะครับ อันนี้ก็ น่าจะใช้ได้ดีเลยนะครับ โอเคสำหรับ turn แรกก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร ต่อไปครับ Central Army Reaper ครับ Reaper แล้วก็อาจจะไปใช้ tactic นะครับ tactic ของ Central Army ถ้าเป็น Vanguard ก็จะใช้ tactic ของ Vanguard นะครับ Central Army ครับ เป็น Reaper แล้วก็เหมือนเดิมครับ HASHASHIN ไปหลอยธนูด้านหลัง โอเค ไปเรื่อยๆครับเรื่อยๆ อันนี้เลือก tactic ครับ Central Army ครับ อันนี้ก็จะเข้ากับ Reaper ได้ดีเลย โอเค กด Tab ครับ ดูแผนภูมิหลังของข้าศึกนะครับ ว่ามีอะไรอยู่ตรงไหนนะครับ เดี๋ยวไปหลอยธนูกัน โอเค เดี๋ยวเราก็ปล่อยให้กองหน้าเขาจัดการ เราก็ไปจัดการแดนหลัง แม่อาโนยังไม่ spawn ถ้า spawn นี่ช่วยได้เยอะแล้วนะครับ กองปืนอาโน เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าจะได้หรือเปล่านะครับ ไม่มี เอาอะไรดี Central Army ครับ ดีไหมโอเค เอามาช่วยกับ Reaper ครับ กองของ Central Army ไปลอยแนวหลังเหมือนเดิมครับ อาจจะใช้บริการ HASHASHIN ถ้าเกิดเรา spawn unit เป็นพวก Central Army หรือว่า Vanguard เวลาเราใช้ tactic ก็ ใช้ให้มันตรงกับกองทหารนะมันจะเพิ่มประสิทธิภาพได้มากเลยนะครับ กองกลาง เอากองกลาง โอเคลอยธนูเหมือนเดิมครับเดี๋ยวจัดการกองหลัง เฮ้ยมานี่เว้ยมานี่มานี่ แม่ ไม่น่าจะมีปัญหา unit พยายามเน้น damage นะครับ damage จะเยอะเพราะว่าถ้าเกิดเน้นเป็นพวกโล่อะไรเงี้ย เราต้องแข่งกับเวลา Central Army 15% Receive Central Army ตรงกลางกับขวานะครับ มันจะเข้ากับกองทหารของเรา Vanguard ก็มีจินจง กับ Men at Arm โอเค ไปลอยเหมือนเดิมครับลอยเหมือนเดิม สองกองมานี่ครับมานี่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  เรียกให้มาแล้วมันก็อยากจะมา โอเค กองหน้าเป็นไงบ้างกองหน้า โอ้ซิลาด้า ไปช่วยหน่อยไปช่วยหน่อยไม่น่าจะมีปัญหา เทิร์น6โอเค อันนี้เป็น damage ของ unit refresh ครับ เดี๋ยวตรง อีกขวา Vanguard ประเภท Vanguard ครับ โอเค ก็น่าจะแน่นปึก แนวหลัง แนวหลังข้าศึก เคลียร์รีบเคลียร์รีบเคลียร์รีบเคลียร์เสร็จก็จะได้ไปช่วยกองหน้า ยังไหวอยู่ ยังไหวอยู่ โอเค น่าจะไม่มีปัญหา turn 7เคลียร์ ใส่ damage ให้ริปเปอร์แล้วกัน โอเคไหม โอเคไหม เอาไหม หรือจะเพิ่ม กองกลาง เอาไงดี refresh อะ refresh เพิ่ม damage ดีกว่ามั้ง เพิ่ม damage ดีกว่า โอเค มีปืนไฟ ทางด้านซ้ายหลัง โอเค เดี๋ยวให้HASHASHIN ไปเคลียร์ ถ้าไม่งั้นก็มันจะสร้างความเสียหายให้กับ unit เรา โอเคครับ โอเค โอเค ได้ผล ได้ผล ก็เดี๋ยวเคลียร์กองหลังไปเรื่อยๆครับ เราก็คอยดูสถานการณ์ เคลียร์ไม่ทับละ เดี๋ยวไปเคลียร์ธนูก่อน เคลียร์ธนู สำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ แพ้ชนะไม่เป็นไรครับ ได้แต้มเหมือนกัน ได้แต้มเหมือนกัน ได้ของเหมือนกันนะครับ ไม่ต้องซีเรียส แต่ถ้าชนะมันก็ได้แต้มเยอะหน่อย แพ้ก็ได้น้อยหน่อยครับ turn 8โอเค turn 9ขอ refresh ละกัน เพิ่มค่า damage ให้กับริปเปอร์ดีไหม หรือว่าจะอีหนูเงา แป๊บนึงนะครับ พีค เอาขอเป็นพีคแล้วกัน ปีกซ้ายปีกขวากองกลางแน่นปึก หลอยปืนไฟ โอเค เคลียร์ด้านหลังให้หมด สูตรเดิม กองหน้าไหวไหม ไม่น่าจะมีปัญหา โอเค หนึ่งตัว อ่ะ turn สุดท้าย turn สุดท้าย ขอ refresh แล้วกัน ปืนไฟ ปืนไฟดีไหม อ่ะโอเค เดี๋ยวไปเคลียร์อาโนก่อน HASHASHIN ไปเคลียร์อาโน อันนี้เราไม่ได้อาโนเลยเนี่ย อ่ะไปเคลียร์อาโนก่อน ไม่งั้นเดี๋ยวเราจะไม่ไหว ถ้าเคลียร์อาโนได้ก็จบ <laughs> สบายสบายครับ โอเคน่าจะหมดแล้ว เดี๋ยวเคลียร์ไปเคลียร์ไปเรื่อยๆ เอาละสบายแล้วครับ เคลียร์หลังเสร็จไปช่วยหน้าหน่อย ก็ใช้ได้ดีนะครับ ใช้ได้ดี HASHASHIN แต่ว่าเราก็ต้อง spawn unit แล้วก็เลือก tactic ด้วยให้มันตรงกับ unit เราไม่ว่าจะเป็น Central Army หรือว่า Vanguard นะครับ อันนี้ก็เป็นเทคนิค เล็กๆ น้อยๆนะครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอเคครับผม เคลียร์ครับสำหรับกิจกรรม Secret of Sand ขอให้ผ่านกันนะครับ สวัสดีครับ